พร้อม
นี่ถ้าเรื่องบุญนี้ไวมากนะครับ
อ่ะพร้อม
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเมื่อวานนี้
วันนี้มา
ทั้งวันเลยนะครับนึกรับเรื่องนะครับ
ถวายสังฆทานนะครับ แล้วก็มามุทิตาเปรียญธรรมเก้าประโยคนะครับ
ตั้งแต่เช้ายันดึกนะครับนึกรับเรื่องนะครับแต่ก็เป็นบุญของพวกเรานะครับ
แล้วก็ มาร่วมบุญอาทิตย์ต้นเดือนนะครับ
ดังนั้น อีกหนึ่งนาทีครับ
วันนี้ ก็เป็นบุญใหญ่อีกวันหนึ่งครับที่
แปลว่า ผมจะพูดแค่หนึ่งนาทีใช่ไหม
สาธุชนนะครับ มาจากทั่วประเทศนะครับ มาสร้างบุญสร้างบารมีในวันนี้นะครับ
อีกหนึ่งนาทีใครที่ยังไม่ถึงที่นั่งของตัวเองนะจะเติมเต็มแล้วนะครับอีกหนึ่งนาที
วันนี้นะครับ พระสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ พระสาธิการนะครับ ท่านก็
หนึ่งนาทีทองหนึ่งนาทีบุญของเรา
มา เป็นเนื้อนาบุญให้พวกเรานะครับ
หนึ่งนาทีรวยเพราะเราจะเชื่อมสายบุญกับเนื้อนาบุญพันกว่าวัดนะครับ
แล้วก็ให้พวกเราได้สร้างบุญนะครับ โดยเฉพาะ ครูบาอาจารย์นะครับสามจังหวัดชายแดนใต้ที่
นี่ นะครับเดินมาเลย
อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับ
แม้ไม่สติ๊กเกอร์นะครับเสาไอ
ก็ได้มา
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
รับกองทุนหนุนแรงช่วยครูใต้นะครับ
ได้เลยครับ ถ้ามีสติ๊กเกอร์เตรียมมีที่นั่งแล้วไม่ว่ากันนะครับแต่
ผู้คนเหล่านี้นะครับไม่ว่า พระสงฆ์ก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดี
ก็อย่านั่งกันเยอะเกินไปเนาะมันกระจุกเรากระจายดีกว่าภาพจะได้สวยงามเป็นหนึ่งเดียวนะครับ
เป็นผู้ที่มีความเสียสละมากนะครับ พวกเราชาวพุทธนะครับ ทั่วทั้งเทศและก็ไทยและต่างประเทศนะครับ
ดูแล้วมีพลังนะครับ
ได้มา ให้กำลังใจและก็
เพราะว่า โลกกำลังต้องการต้นทุนต้นแบบที่ดี
มาสร้างบุญโดยเฉพาะ โดยเฉพาะ
ในการสั่งสมบุญนะครับ
เรื่องของ กองทุนนะครับ
ถ้าการสั่งสมบุญแล้วยังเป็นระเบียบได้เนียบเฉียบเป๊ะได้นี่ก็จะปลื้มนะโอ้ขนาดมา
บำรุงการศึกษาให้กับภิกษุสามเณรนะครับ การศึกษาพระบาลีของภิกษุสามเณรนะครับ
ทำบุญนะ นะครับไม่ได้มารับของนะ
เป็นหัวใจอย่างมากนะครับ
มาให้มาถวายนี่ยังเรียบร้อยขนาดนี้โอ้แปลว่าเขาต้องมีอะไรดีแน่เลยนะครับก็จะเป็นเหตุให้เขาได้
ที่ จะ เป็นสิ่งที่ช่วยดำรง อายุของพระพุทธนะให้ยืนยาวนาน
มาสั่งสมบุญกับเราด้วยเมื่อเขามีโอกาสนะครับในวันต่อๆไปแล้วก็
ตราบนานเท่านานนะครับ ก็เอาบุญใหญ่ครั้งนี้นะครับ มาฝากทุกท่านทุกคนนะครับโมทนาบุญนะครับ
ภาพนิ่งก็ดีภาพวิดีโอก็ดีที่เราบันทึกไว้